โอ้โห เฟิร์นที่น้าเล็กเอามาปลูกไว้ในสวนของโรงพยาบาลนะ เป็นเฟิร์นกระแตไต่ไม้นะ เอามาปลูก ตั้งแต่หน่อเล็กๆหน่อเดียวนะ เอาใส่ไว้ใน ง่ามของกิ่งไม้นะ ผ่านไป ประมาณสัก เกือบสิบปีฮะนะ อันนี้โอ้โหมันสวยงามมากๆเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็ พาเดินชมธรรมชาติในสวนของโรงพยาบาลนะก็มาดู ไม้ที่น้าเล็ก ปลูกไว้เองนะ เอามาผูกเกาะไว้กับต้นไม้นี่แหละอันนี้เป็นต้นกระพี้จั่นนะ ก็ถือว่าเป็นต้นค่อนข้างใหญ่นะเป็นไม้ ต้นใหญ่เลยทีเดียวนะ ทีนี้ว่า ตอนนั้นที่ น้าเล็กเอามาผูกเกาะไว้ก็เอามา ยัดยัดไว้กับ ง่ามของกิ่งไม้ธรรมดานี่แหละนะ ก็เห็นมันอยู่ในธรรมชาติสวยงามก็เลยอยากจะ ทำสวนป่าในโรงพยาบาลนะน้าเล็กก็มา จัดการซะ นี่ ปรากฏว่าผ่านไปเกือบสิบปีนะ มันก็เจริญงอกงามดีนะเห็นไหมอยู่ในธรรมชาติได้ดี และตอนนี้มันก็ไต่เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะนี่ฮะ เนี่ย สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะนะ เนี่ยแหละกระแตไต่ไม้ฮะนะ ก็ ไม่รู้ว่า ใครเป็นคนตั้งชื่อฮะว่ามันเหมือนกระแตหรือไง คือส่วนที่เหมือนกระแตก็คงน่าจะเป็น ตรง หน่อของเขานะ เนี่ย เนี่ย ตรงเนี่ย นี่เป็นหัวของเขาเนี่ย ตอนที่ยังไม่มีใบมันก็น่าจะเหมือนหัวกระแตประมาณนั้น ในความคิดของน้าเล็กนะแต่จริงๆแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขา มีที่มาที่ไปยังไงนะ แต่เราปลูกแล้วมันก็สวยงามนะ เนี่ยมันสามารถที่จะเลื้อยขึ้นข้างบนอีกนะ แล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้อีก เนี่ยฮะ นะเลื้อยอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง นี่ฮะ เนี่ย จากเดิมเป็นเง่าเล็กๆตอนนี้ ยาว เลื้อยยาวเป็น สองเมตรสามเมตรแล้ว นะก็ทำให้ธรรมชาติตรงนี้ร่มรื่นมากๆนะ นี่แหละฮะการเรียนรู้ในธรรมชาตินะเราต้องลงลงมือทำนะ ถ้าเราอยากจะเห็นธรรมชาติสวยงามใน สวนของเราในป่าของเราในบ้านของเราเราก็สามารถที่จะ ลงมือลงมือทำนะ มันอาจจะไม่เห็นผลภายในปีสองปีฮะนะ อย่างน้าเล็กทำไปเนี่ยก็เป็นสิบปีแล้วฮะนะมันก็ สวยงามขึ้นมาแบบนี้ ก็อยากจะเก็บมาฝากกันนะเผื่อใครที่ คิดอยากจะ สร้างสวนป่าธรรมชาตินะที่มีองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเฟิร์นไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้นะ ต้นไม้ป่าอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าพวกเถาวัลย์ลิงอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเถาสะบ้านะก็แล้วแต่ฮะลองลองคิดดูนะลองถ้าอยากทำก็ลองลงมือทำดู มันอาจจะใช้เวลานาน จนแบบเราหลงลืมไป สักวันหนึ่งเรากลับมามองเห็นมันก็สวยงามมีความสุข เนี่ย น้าเล็กก็ทำในสวนของโรงพยาบาลซึ่งมีต้นไม้ที่เยอะแยะหลากหลาย พอมันสวยงามนะก็ทำให้บรรยากาศของที่นี่ร่มรื่น คนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ได้ชื่นชมกับเรานะ และมีความสุขกับเราด้วย นี่แหละธรรมชาติที่สวยๆงามๆน้าเล็กเก็บมาฝากกันนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ